อ๋อสวัสดีครับ มาครับมาเมื่อนี้ครับ จัดเต็มครับมื่อนี้ สอดแจ้งครับสอดแจ้ง อุปกรณ์ เอามาครบครับมื่อนี้ คลองส่งน้ำครับคลองส่งน้ำครับ ทีมงาน เอาแล้วครับเอาแล้วเฮ้ย ตาบอดหรือเปล่าป้า อ๋อ มีไซส์ครับจ็อกเกอร์หรือเปล่า
ยามใดสิกลับ
โอ
แถวไหนครับน้า
้ เผาได้เผาแล้วครับนี่ โอ้ยเบิ่งดูมัน เอ้ แก้วครับแก้วครับแก้ว
ไล่สวดบ่
เนี่ย เสียบเสียบ
มาเลยครับมา ใจเย็น สาดแน่ว่าสาดแน่กินแล้วเด้อ นี่มา เจ้าจักว่าญาติเอง ประธานขี้กระตือก <laughs> แล้วว่าหันยังไงก็ได้ตัวมันบ่ถึกมือท่าน เพื่อมื้อเช้าได้ต้มอีกเอาไว้ก่อน อ่าแล้วบอกจำนี้พอแล้ว เนี่ยบ่
ครับอุปกรณ์เฮาเตรียมพร้อมเด้มื้อนี้ น้ำกำลังเดือด ตกปลาครับตกปลา เชฟ ร้อยเอ็ด
ตัวนี้ฟักก้อยเด้อเนี่ย
ปลาก้อยก้อย
ฟักก้อยฟักก้อย
ก้อยเด็กก้อยเด็ก ตกปลาผมมื้อนี้ เข้าส่งน้ำครับผม
ครับผมอันนี้กำลังส่วนต้มนะครับผมอ่าอันนี้มาส่วนก้อยนะครับ นี่กำลังจะก้อยสุกครับก้อยสุกวันนี้ มะนาวไม่พอครับไม่มีมดแดงนะครับผม นี่นะครับขั้นตอนแรกของเรานะครับ จัดไปครับคลองส่งน้ำอย่าพลาดอย่าพลาด มาครับผมทีนี้ก็เราจะทำการ ก้อยปลาสุกนะครับปลา วันนี้มะนาวไม่พอ มดแดงก็ไม่มีนะครับมันดึกแล้ว แต่ รวนให้มันสุกนะครับผมเนี่ย มาครับผมอ่า เราก็ ทำการ รวนจนสุกแล้วนะครับผม ส่วนเราก็ทำกับข้าวไปครับตกปลาไปกับเซียนนุครับผมบ่อหนิง ฟิชชิ่งนะครับผม
มาแล้วครับมาแล้วครับสุกแล้ว ต้มปลากับ ก้อยปลา โอ้ตาแซ่บ เด็กๆครับผม คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิครับผม บ่าวหนิง ฟิชชิ่งครับผม